สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ว่ามื้อนี้เฮาก็ ยินดีนำพ่อขาเฮาเด้อครับ ผมเกี่ยวข้าวมื้อนี้โอ้หมานครับเขาก็เข้านา ของเฮานี่ล่ะแต่ว่าผมบ่เฮ็ดดอกให้เพิ่นเฮ็ดครับผม
คันบ่เฮ็ดหญ้ามันก็รกเนาะพ่อใหญ่
ซื้อเพิ่นซื้อมาฝากแม่นบ่
เพิ่นก็เกี่ยวข้าวจะนำ
เพิ่นหมานอยู่ติพ่อใหญ่
ได้หลายอยู่เด้ ว่านาเฮาก็นาหาไร่ แต่ว่าได้ข้าว6 ตัน 6 ตันกว่าพุ่นนี่
6 ตันก็ 7 ตันนั่นล่ะ
นี่ล่ะ ก็
โอ้เนื้อแหม
ดีใจนำพ่อขาเฮาเด้อพ่อขาแม่ซ้อนเฮา
อันเนี้ย
เอาเพิ่นไปซื้อเพิ่นคือจั่งได้ตับได้หยังหลายแท้
เออแสดงว่าเพิ่นมีเครดิตกับแม่ตัวนี้
เนาะพู้นน่ะโอ้งามบักคักพี่น้องเอ้ย
มาท่วมเพิ่นกำลังขางัวพอดีเพิ่นว่า
เออ
แม่นๆ
ก็เลย
ครับ
ซื้อเนื้อมา ฝากกิโลหนึ่ง
พู้นน่ะพี่น้อง
ก็เพิ่นให้น้ำหวานน้ำยามานำอีกนั่นล่ะก็โอ้ขอบบุญขอบคุณพ่อขาแม่ซ้อนเฮาก็ได้
จ้ะ โอ้ดีใจนำ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวผมสิหั่นหอมให้เด้อพ่อ
พ่อค้า
ผู้เพิ่นเฮ็ดก็ให้เพิ่นได้จังซี่ล่ะผมจังดีใจนำ
ให้พ่อปรุงเอา
แม่น
แนวเฮ็ดแล้ว เงินก็บ่ได้ไปขายก็ลุบทุนจังซี่นี่
เรียบร้อย
โอ้ยบ่ดีนี่ล่ะภูมิใจภูมิใจนำ
เดี๋ยวตนผู้เพิ่นนั่นว่าติ
ให้เพิ่นได้ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ลงทุนลงหยังครับตัวสิได้เกี่ยวก็ จักสูบน้ำจัก หว่านจักปุ๋ยใส่
อืม
ตัวสิได้
มื้อนี้เพิ่นขายข้าวแล้วใหม่ๆ
จ้ะ
เพิ่นก็เอาเนื้อมาใหม่ๆเลย
เขาเจ้าขาดช่วงนี้พอดีเด้อล่ะช่วง
แม่น3 โมง
บ่าย 3
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ ก็เริ่มลดสิหมดแล้วล่ะเพิ่นก็ขาใส่ส่ำนั้นล่ะ
แต่ช่วงนี้เพิ่นก็สิขายดีแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าคนเกี่ยวข้าว เออ
ลองกินเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นตาแซ่บตับมันสดๆ
อืม
เสียบอยู่แล้วล่ะนี่
อืม
ตอนนี้ซิมเจียวอยู่นี่ไหมจักจังจักเข้มนี่ไหม
เพราะว่าใส่น้ำปลา
โอ้ยว่าแล้วว่ะ
แต่พอดีกินแหละพี่น้องเพราะว่า
ว่ามันเป็นลืมๆอะไรเนี่ยสินี่ล่ะนี่
ออกขม พี่น้อง พอดีเลย อะครับพี่น้อง อืม
อืม เป็นไดพ่อใหญ่
โอเคแล้วเนาะพ่อ
แซ่บขนาดนี้ แซ่บโอ้
อืม
เด้อพี่น้อง
ดีนะบ่ยุ่นเลยมาขมกว่าเราก็เดียว ขมเลยขมดี
อะ 30 กีบ
มันยังสมชื่อว่าขมบี
ใส่หลายขมหลายรึใส่น้อยขมหลายคือเก่าอืม
นี่เสีย
ดีแท้เนาะ
น้ำ
อืม
มาเด้อพ่อขาเอ้ย
กินเพื่อแล้วเด้อว่าติ <chuckles>
<laughs> นี่ครับ ของพ่อขาล่ะครับเพิ่น มาฝากมาตอนเฮากัน ขอบคุณเพิ่นละ หมันเขาหมันน้ำนี่ดอกโอ้ดีใจน้ำครับพ่อขาเอ้ยผมบ่มีเงินผมก็สิไปยืมนี่ดอก ก็ได้ไป เฮ็ดไร่นากันล่ะ
ครับนี่สิเสีย อืม
เสือร้องไห้
เนื้อสดมันสิแซ่บพี่น้อง หอม
นี่อยู่30 กีบ ฝนก็สิตกเพราะฝนยังบ่ตก
แม่นมันคูตั้งแต่ ค่ำแล้วพี่น้อง คูแต่กลางวัน ผักติ้ว เอาเดี๋ยวผมสิหั่นเนื้อให้ เด้อพ่อ เอาเสียบ่
บ่
พอแล้วเนาะเสียเนาะเอาเนื้อแล้วบัดนี้
อุ๊ย ลูกข้อย <chuckles> คือดื้อแท้ฮึ
นี่ล่ะ
เดี๋ยว
มันก็บ่แม่นดื้อดอก อยู่นำคนเนาะ คนเลี้ยงมันมันก็ธรรมดาละ คันเราบ่ลื่นมันก็ฆ่ากันตายหมดนั่นแหล้วเราต้องลื่น เป็ดลื่นไก่ไปพอหายก็หาย
เอาขวดน้ำปลามาตั้ง
ลม
อากาศพอเย็นเย็นดีนี่ล่ะพี่น้อง
ลมซื่อๆลมบ่มีฟ้ามีฝนดอก
แต่ยามเว็นก็ร้อนร้อนเด้อล่ะพี่น้อง
อืม
ครับ สิกินบัดนี้ ฝานทีละน้อยๆแหละจั่งได้ลุ้น
<chuckles> กินไปนำบัดนี้
เนื้องามดี
คนละ2เป๊ก
ก็ เพิ่นก็ขายราคาที่ เพิ่นก็บ่ว่าแพงดอก ไปเขียนนาราคาละโลละ300พุ่นดอก ก็ยังขายคือกันอยู่
บ่แม่น300เด้อพ่อเขียดจะนาน่ะ
อืม อืม
ถ้ามื้อเช้าเนี่ยถ้าสั่งกิโลอะผมว่ากิโลละ1,000
<laughs>
อีหลี
บ่แม่นถูกๆเด้
200 200ได้5ถุงว่าติ
เออนิดเดียว
นั่นแหล้ว
ครับพี่น้อง
เพราะว่า ของเพิ่นก็คุณภาพดีอีหลีล่ะโอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาแซ่ไปแล้ว ตัวน้อยเจ็บตมแล้ว
ความแซ่บบ่ปรานีไผเด้อพี่น้อง เนี่ยเบิ่ง เนี่ยจั่งซี้มันงามครับพี่น้อง
เป็นก้อนเดะนี่ งาม อันนี้เพิ่นเอิ้นเนื้อหยังเนื้อสันบ่เพิ่นเนื้อหยัง
สัน
สัน
นี่เราก็เอิ้นว่าเนี่ยสัน
มันงามมันนุ่ม เนื้อตัวเนี้ยงามแล้วก็นุ่มพี่น้อง มันสินุ่ม ถึงว่าเขาเจ้ามักกินเนาะ พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องกำลังกินเป็น
กินจังซี่ยามใดสินอนหน้ายังโลด
แม่น
ยังมันมากันว่าแต่ฝันจังซี่
ไก่ก็อยากกินนำ
ปาดจั่งซี้แบบงาม แบบเนื้อมันงาม มันกินง่ายพี่น้อง
แต่เป็นตาพลอยอยู่เดะเนาะเป็นตาบ่ยาก
นี่ล่ะหมูหยาบ
<laughs> นี่หมูหยาบ ไสน้อไม้กวาดแหม
ลองกินเนื้อนี่ก่อน กินเนื้อที่ติดเนื้อนี่ครับ
โอ้ แก่เว้ย ผมหลิวเลย บี
แซ่บครับ
เขาบ่ได้บีสำเร็จสมตัวนี่บ่ได้บีมาพร้อมตัวนี่
บ่
บ่คู่กัน
บ่เดะพ่อมีแต่ ขี้เพี้ยมันละ ไอ้เพลี้ยมันแล้วก็ พ่อบีนี่ใส่
แสดงว่ามันบ่คู่กัน
เพิ่นลืมหรือเปล่า <laughs>
บ่มันเบิด มันเบิดมันเบิด เอ้า
แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยได้บีปานใดดอก
ควายตัวนึงก็ว่าตัวนึงก็บีก็สำเนียงเด้อล่ะ
อืมแม่น
ก็คนไปซื้อบ่แม่นน้อยมันก็เบิดตัวเนาะมันก็บ่เป็นหยัง เพราะซุมื้อเขาเจ้าเฮ็ด บีสำเร็จไว้แล้วนี่ของเงิน ของหัวหน้ายุ่นเพิ่น
อืมเออแม่นของพี่ประยูร
บ่เหมือนไงดอกของเรา ขวดซ้ำขวดน้ำปลาปะเนาะ ดูมาขมหลายก็ใส่เข้าไปหลาย
พี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ ผมเนี่ย จุกเลย
จ้ะ
มันแซ่บอยู่ทางแซ่บแต่ว่าคือบ่ค่อยถนัดปานใดแค่นั้นล่ะ
กินแซ่บอยู่ บ่ค่อยถนัดนะจ๊ะ
จั่งพ่อปอมนี่เพิ่นถนัดเพิ่นก็
พ่อใหญ่
แซ่บม่วนเพิ่น
แช่ไว้ในหั้นก็มีอยู่เดะน่ะ
หือ
มันก็กินได้
แช่ไว้ในหั้นก็
ไปจังซี่ละก็กินได้แค่อิ่มละผู้ใดก็ได้
ครับ แล้วมันก็แซ่บอีหลีพี่น้อง
เออ
ขนาดผมบ่ค่อยถนัดเนี่ย ยอมรับเลยว่าครับเนื้อนี่แซ่บ มันนุ่ม
อืม
แข็งแล้ว
โชคดีแน่เนาะนอนลุกขึ้นก็ได้กินพ่อใหญ่วันเราสิถูกเลขซะติงวดนี้หึ
สาธุพี่น้อง
<chuckles> เนาะ <laughs>
<chuckles>
เอ้าโชคดีตั่วนอนลุกขึ้นก็ได้กินลาบเลย
อ๋อก็ว่าบ่แม่นว่าโชคดีดอกกันก็
เออ
โชคเพิ่นหมานเขาเจ้าก็
เอากับ นั่นล่ะก็โชคหมานเพิ่นนำก็โชคดีเรานำนี่ล่ะพ่อใหญ่
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนบ่ลืมบุญคุณของคนว่า เพิ่นได้แล้วเพิ่นก็
ถ้า
ซื้ออยู่ให้กินเพิ่นคิดพ้อว่า เพิ่นได้ผลประโยชน์หลายแล้วพอดีแล้วเพิ่นพออกพอใจว่าซื่อโลด
เออๆเพิ่นหั้งย้านเพิ่นบ่นั่นอยู่
แม่นๆครับ
แต่ผู้เฮานี่เพิ่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ย้านเฮาก็ย้านว่า
เพิ่นขาดทุน
เพิ่นบ่ได้
เออ
ย้านเพิ่นบ่ได้
เพิ่นก็คิดว่าโอ๊ยสิได้ทุนบ่น้อแต่แม่นแพงส่วนซุแนวหั้นน่ะ
นี่ล่ะ แต่ก็เคยบอกเราอยู่ว่า นาตรงนี้ได้เข้าหลายที่พ่อขาดอกเฮ็ดเอาดีๆเด้อซั่นดอกว่า เพราะว่านำเอาดีๆก็เห็นครับ <laughs> ไรละตันกลัวเราลงแล้วเบิ่งแล้ว
บ่เทิงมันบ่ได้ อั่น เฮ็ดมาหลายปีแล้วจั่งซี้นะมาเริ่มเฮ็ดใหม่ก็ได้หลายจั่งซี้ล่ะ
ว่าเฮาบ่เฮ็ดจักปีดิ
อืมบ่เฮ็ดหลายปีแล้ว
ว่าดินเฮามันสิบ่กระด้างมันสิบ่ตายคือผู้อื่น
อืม
ของเขาเจ้าสิเฮ็ดทุกปีทุกปีทุกปีเลย คือของเฮานี่ โอ้ยจักปีแล้วบ่นี่
3-4 ปีแล้วอืม
บ่เฮ็ดเนาะเฮ็ดแต่นาปีเฮาซื่อๆแหม
อืม เป็นจั่งใดพ่อใหญ่มื้อนี้
โอ้
ครับพี่น้อง เนี่ยก็กินได้หลายเดะ
นี่ล่ะ กินเนี่ยเฮาก็กิน
<chuckles> เกือบครึ่งโลเด้อนี่ <chuckles>
ค่ะ
ปกติแล้วกินเนื้อนี่ คันเฮากินแล้วนอนนี่เขาเจ้าบ่ให้กินหลายเด้
อ๋อ
เนื้อนี่
ย้านมันไประบบย่อยบ่ดี
มัน มันบ่คือเฮากินยา
ยามเช้าดีกว่า
มเช้าเด้
กับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนาะ
คัน
พอได้ออกกำลังกาย
กินแล้วนอนนี่ คือเนื้อมันอืดเฮาก็บ่ได้ไปไสมาไส นี่ล่ะ
อืม
มันก็แม่นอยู่แม่นความเขาเจ้าเว้าอีหลี
อวยพรให้พ่อใหญ่ขานำแหน่พ่อใหญ่เรา
นี่แหละครับ มื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วคือว่าก็บ่ทันได้อิ่มกินไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ก็อวยพรให้ขานำว่า บ่แม่นว่าถ้าถุงของเฮาถุงของเราก็ให้ได้หลายๆคือกันจังซี่ล่ะ
อา
คนเฮานี่ คันได้หลายก็ภูมิใจนำ อย่าไปอิจฉาตาร้อนกัน เราว่าเราเกี่ยวข้าวอยู่หน้าเฮา แล้วคนไปสะออนมาไปยืนเบิ่ง
เออ
<laughs> สะออนว่าเขามันงาม
เขางามครับ
มันมีหญ้ามันหยังนี่ ปกติแล้ว หน้า7 ไร่ได้3 ตันน่ะเห็นบ่
6 ไร่
เงยโย่
อา
7 ไร่อะ
3 ตัน
3 ตันน่ะ ของเฮา5 ไร่ได้7 ตันได้6 ตันน่ะมันเกินกันบ่ครึ่งต่อครึ่งบ่ซั่นน่ะ
7 ตันพู้นล่ะ
เออได้เกือบ 7 ตัน
ของเฮามันปิดกันเด้ คือพื้นดินของเฮานี่ มันสิบ่ตายปานใด
อืม
พื้นต้นน้ำ
ถึงน้ำก็บ่ไกล
ครับ
สูบมาคือบ่ได้ผ่านไผทั้งสิ้น คือไหลเข้าตึมๆๆที่ละคันมันจิ โลละ10 บาทนี่ ได้เงิน800,000พุ่นแหละครับ
อืม
นี่มันก็ว่าละค่าปุ๋ยก็ยังก็แพงแต่ก็มีส่วนแนวได้คือกันละพ่อค้าเขาก็ได้
อืมค่ะพ่อใหญ่
ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับถึงพ่อค้าเฮาแม่สอนเฮา บ้านหนึ่งเลี้ยงเดียวกันนี่ละเพิ่นมีศีลน้ำใจน้ำอกน้ำใจ คนเหนือยังมาฝากคนไปขายของกระดามแล้วก็ ขอให้เรามีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเป็นไดก็ให้รุ่งเรือง กิจการงานของเราก็ได้สำหรับมื้อนี้ก็ก้าวเข้ามาสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ